รัฐประหาร 6 ตุลาคม 2519 เกิดขึ้นในเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 6 ตุลาคม พศ 2519 อันเนื่องจากการสังหารหมู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสนามหลวง โดยคณะนายทหารได้ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช คณะนายทหารอ้างว่าไม่อาจควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยได้ คณะนายทหาร3เหล่าทัพพร้อมด้วยอธิบดีกรมตำรวจนำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงจำเป็นต้องยึดอำนาจโดยใช้ชื่อว่าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินคณะนายทหารได้เชิญตัวนายกรัฐมนตรีไปปรึกษาหารือที่กองบัญชาการทหารสูงสุดสนามเสือป่ารวมทั้งได้ร่วมรับประทานโต๊ะจีนและพักค้างคืนด้วยกันจนกระทั่งรุ่งเช้าของวันที่ 7 ตุลาคมหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชจึงลากลับเหตุการณ์ในวันรัฐประหารเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2519 นั้นหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชได้บันทึกไว้ในหนังสือชีวลิขิตซึ่งเป็นหนังสืออัตชีวประวัติของท่านบอกว่าคณะปฏิรูปจะให้ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปรวมทั้งให้รับเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารแต่ท่านปฏิเสธ